โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
อนุญาตให้ต่อยอย่างเดียวนะให้ต่อยขัดกันได้นะไม่ให้ใช้ไม้ใช้มีดนะ ใครใช้อาวุธแคปรูปมายายปรับ1,000ผัดปรับ1,000
พี่
ยอมใช้ดีกว่างั้น
ยอม
หนูมา
ปรับ
แล้ว
1M
อยู่ไหน
ใช้อาวุธปรับ 1M
ตรงวงเลยเกลตรงคนเยอะๆอ่ะ
ได้ยายจะ
นี่ไงอยู่ตรงคนเยอะ
ยายเลือกเพลงอยู่มีใครอยากขอเพลง
ตรงไหนตรงนี้เลยเหรอ
พี่โดเรียน
เดี๋ยวเริ่มแบบว่าตรงงานไอ้เส้นเหลือง
จิงกระเบลเลยยายจิงกระเบล
บางระจันนะ
เดี๋ยวก็เจอเสียงมีดบาดใหญ่
นี่ไงเดวอยู่นี่
พี่โรบินพี่โรบินใช่ไหมพี่โรบินอยู่นี่ปะ
เดี๋ยวยายลอง
เกลก็อยู่
โอเค
ถอดหน้าด่ากันเร็วเรา
เล่นยังไงวะคุ้ม
ก็เดี๋ยวเราต้องขึ้นเราต้องรีบวิ่งไปขึ้นรถตอนที่ไอติ้วเปิดเพลงให้ไวที่สุด
คนที่แพ้ก็ต้องดูแล
ใคร ที่ไม่ได้ขึ้นรถก็จะตาย
อ๋อ
เอาคันไหนเอาคันนี้เนี่ยตรงหน้าเราเลยนะ
มันตั้งได้คันละกี่คนก่อน
เห็นว่าสี่เห็นว่าสี่
มึงก็ลองแย่งดูเลย
ทำอะไรผมได้
อ้าวทุกคน ทุกคนไปหายืนเป็นวงกลมลูกไปล้อมตัวเป็นวงกลมไป ฮัลโหลขอดูไม่ต้องไปถึงหน้ารถลูกมันไม่ได้กว้างขนาดนั้นกลับมาก่อนฮัลโหลกลับมาก่อนลูกเอาเป็นวงกลมตรงแถวนี้พอลูก แม้ไปสนารถเลยคนมีเท่านี้ใจเย็นๆนะลูกเอ้ย ขึ้นได้700,000กว่าคน
เป็นวงกลม
สองคนลูกแค่สองคนนั่งได้แค่หน้ารถนะนับแค่คนหน้ารถนะ
อุ้ยตาย
นับแค่คนขับกับคนข้างคนขับนะลูก
พี่โรบิน
เอาไปล้อมวงเป็นวงกลมเร็วไปล้อมวงเป็นวงกลมก่อนเร็วกับเพื่อนนะ
พร้อม
ไปล้อมเป็นวงกลม
พร้อมวิ่งเลยพร้อม
เอาเร็วเดี๋ยว แล้วต่อไปจะจับพิธีการเผาศพยายติ้วนะลูกเอ้ย ยังลูกนะ ไปล้อมก่อนล้อมเป็นวงกลมก่อน เอาขยับเข้ามาก่อนลูกหนูขยับเข้ามาลูกมาขยับมาขยับมา เออ
โอ้ย
ชื่อคน ขับเองโอเคไหมพี่เกลแบ่งกัน
พร้อมยังรถดิน
ไม่หนูนั่ง
คันไหนเหรอ
พี่เกลขับแม่หนูนั่ง
ไม่หนูขับเอง
คันไหน
ได้หนูนั่งทางนั้น ขอคันข้างหน้าเราเลยนะ
อันนี้คือเพลงดับต้องขึ้นหรือว่าเพลงอะไรอ่ะ
พี่โรบินเรารู้กันนะ
ไม่ เห็นได้ยินเพลง
แป๊บนึงนะลูกแป๊บนึงนะลูก
โรบินเรารู้นะ
ยายขอเวลาเอาเราวางแผนกับเพื่อนก่อนนะลูกยายขอเวลา2 นาที
เอาละ
ไม่ข้าจะวิ่งไปด้านหลังไว้ตอนนี้ข้าโยกหลอกอยู่
ฝั่งนี้ขยับเข้าไปหน่อยครับขยับเข้าไปหน่อย
รถก่อนครับมา ถอยมา
นี่ขยับเข้าไปด้วยครับนิดนึงนิดนึง
ถอย
เดี๋ยวยาย
ฟังแผน
หนูขยับรถให้ยายหน่อย
คันไหนครับยาย
คันยายพูดได้แล้วลูกคันไหนใครถามคันไหน
เนี่ย ผมถามเนี่ยคันไหนอ่ะ
ใครอยากฟังคันไหนทักส่วนตัวมานะลูกเดี๋ยวยายพาไปฟัง
ใช่เอาเลยน้องชายไอ้ดำ
ยายใคร
ทักจริง
ให้ใครเข้า
ทักจริงนะผมทักจริงนะ
อย่าเลยลูก ทักมาเลยลูกแต่ตอบไม่อีกเรื่องหนึ่งนะ
เออ
คันหลังอะไรคัน
โคตรไกล
ฮะ
ฮะ โอ้ my god
ทำไมเขาขับรถหนูไปไกลจังเลยค่ะยาย
ใจเย็นๆลูกใจเย็น
ยายหนูจะวิ่งทันไหมคะขาหนูมันสั้นกว่าคน
สั้นเลยอันนี้ขากระสั้นโอ้ยน่าสงสารแต่อันนี้มักสี่นะยังรู้หรือยัง
อื่
สีอะไรอะยาย
โอ้โหตอนประมูลเบอร์นี่สี่รัวอันนี้ประมูลได้
สี่สี่สี่
ยายไปสี่กับหนูไหมล่ะ
ยายชอบสี่เหรอคะคุณยาย ชอบสี่
ยายใช้สเก็ตบอร์ดได้ไหม
ขยับไปฝั่งขวาเนี่ยครับขวาตัวร้านเนี่ย
ฮัลโหลไกลไหมไกลรถไกลไหมลูก
เป็นเส้นสีเหลือง
เรา
ไกลไหมไกลเหมือนความสัมพันธ์ของหนูกับเขาเลยเนาะ
อ๋อนู่นเราต้องไปทางนู้น
นี่ครับมา
ขวาเขาหรือขวาใครนะ
คืออะไรอ่ะมันต้องแบบนี้ไม่ใช่หรอ
ตรงนี้ จะยืนตรงนี้ตรงนี้เท่านั้น
ผู้ชายรวมตัวกันต่อยยายอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
เกลกลับมายืนตรงกึ่งกลางนี่หรือจะยืนตรงนู้น
เล็งไว้เลย
เหลืองนู้น
ดูมา
ถอยลงไปอีกครับถอยลงไปอีก
ได้เอาคันนั้นนะ
กลุ่มกันไว้3 คนนี่เรามีกันอยู่แค่
ครับอยู่ตรงสีขาวนี่
ผมพร้อมจวดนะ
ตรงสีขาวตรงนี้ครับ
ก็เขาบอกให้ไปสีเหลือง
ถอยลงมาอยู่ตรงสีขาวฝั่งนี้นะคะ
ถือว่าเราดิวกัน
มา
หนูจะไปคันนี้พวกพี่ไปคันนั้น
พี่ใหม่เตรียมรับชะตากรรมได้เลยเดี๋ยวผมแย่งเมียพี่แน่
มาเป็นก้อนเลยลูกมาอยู่เป็นก้อนเลยไม่ต้องเป็นวงแล้วมาเป็นก้อนกับยายเลย
เอ้า
มาลูกมาเป็นก้อนเลยลูก
ฝั่งเนี้ยไอ้มี
เอามาเป็นก้อนกับยายเลย
เราเลือกคันเดิม
ยายอยู่นี่ลูก
ตอบเป็นเปียกได้ไหมครับ
อยากกอดยายอยากทำอะไรยายก็บอกนะลูก ไอหมูเด้งชัวร์เลยเปรี้ยวมาก ไอหนูมา กติกาก็คือขึ้นรถนะลูกสำหรับคนที่
อะไรยายนึกนานจังเลย
คนที่เขาไม่รัก
มันต่อยได้นี่ใช่ไหม
กติกาคือขึ้นรถนะลูกระหว่างที่เขากำลังวิ่งหนูต่อยได้หนู ต่อยได้อย่างเดียวนะลูกห้ามควักอาวุธมาตีนะ
บูทเบรกใช่ไหมยาย
จะบูทเบรกไปไหนล่ะให้ต่อยเฉยๆโอ้ย พร้อมหรือยัง
พร้อมหรือยัง
หนูสามารถบูธเจ้าพนักงานที่ถือปืนอยู่ได้ไหมคะ
โดนเขายิง
ถ้าเขาอยู่ในตำแหน่งที่หนูสมควรจะบูธพอดี
นะ
พร้อมหรือยัง พร้อมที่จะโดนปล้นไม่ใช่
เอาล่ะพร้อมหรือยังทุกคนพร้อมหรือยังลูก
พร้อมเร่งเครื่องแล้วยาย
ค่ะ พร้อมแล้ว
พร้อมหรือยังจ๋า
พร้อม
เอาแล้วค่ะยาย
พร้อมแล้วครับ
โอเคแต่ยายยังไม่
ต้องรอเพลงหยุดนะเกล
รอก่อน
ต้องรอเพลงหยุดเด้อ
แหม
แต่ว่ายายยังไม่พร้อมนะรอแป๊บ
เพลงหยุดเราต้องหยุดเหรอ
ช้อนยาย
ยาย warm คอยายต้องร้องเพลงนะยาย warm คอ
ถามดิ
แล้วเพลงหยุดเราต้องหยุดไหมวะเกลก็ถามดิ
คุณยายคะเพลงหยุดเราต้องหยุดไหมคะ
เพราะถ้าเพลงหยุดต้องหยุดจ้า
อ๋อถ้าเราไม่หยุดเราก็โดนยิง
นะ
มันก็เหมือนโคโกวาโกซีซิรสมิดา
ตีไหม90 ทีเงียบเลย
แป๊บหนึ่งนะลูกยายแป๊บหนึ่ง
เสียงยายจะถึงตรงรถไหมอ่ะ
ใช่ไรฮานปืนใหญ่มาก
เออ จริง รถมัน
ถึงตรงรถไหมอ่ะ
รถมันไกลบ้านเลยนะคะ
ผมขึ้นสีแดงแทนได้ไหมขึ้นสีแดงแทนรถได้ไหม
อ๋ออ่ะหนูฟังนะลูกเดี๋ยวยายจะฮ้องเพลงนะลูกหนูก็ฟังยายฮ้องเพลงไปเรื่อยๆนะคือต่อให้เสียงยายทุเรศทุรังขนาดไหนก็ต้องฟังนะลูก
ยาย
แล้วพอยายร้องเสร็จถึงจะเป็นการให้สตาร์ทเริ่มวิ่งนะลูกมีใครได้ยิน
เสียงยายถึงไหนอ่ะเสียงยาย
ไม่หนูฟังก่อนยายจะร้องพอยายหยุดค่อยวิ่ง
อ๋อ
พอยายหยุดร้องค่อยวิ่ง
แล้วจะวิ่งก่อนล่ะคะ
โดนยิงลูก
โอ้
เห็นคนใส่หน้ากากไหม
เขาเทสยิงกูมาละเกลตายจริง
เออเอาไปหมูเด้งไปลูกมีใครในนี้ไม่ได้ยินเสียงยายไหมมีใครหูดับหรืออะไรไหมได้ยินทุกคนนะ
ไม่ได้ยินเลยยาย
ใครลูกได้ยายเอาออกไปใครพูดไม่ได้ยินยายจะได้เอาออกไปเอา
ยายเอาน้ำมะนาวหน่อยไหม
ก๊อกก๊อก
เอาน้ำมะนาวหน่อยไหม
เฟย์แป๊บนึงนะฉันเล่นกิจกรรมกันอยู่
นิวเมีย
ฉันเล่นกิจกรรมกันอยู่เฟย์
ไปเล่นด้วย
ไม่ทันแล้วก็จะเริ่มกันแล้ว
ไป เล่นด้วย บอกเขาว่าหนูเล่นด้วย
มีใครขอเพลงไหมลูก
บอกเขา
เพลง
ยายร้องเลยยายจะร้องแล้วนะ
เมลอนเมลอน
แม่อยู่ไหนแม่
เตรียมท่าวิ่งมันมีท่าวิ่งมาที่เนี่ย
ตามอะไรเหรอ
ลูกยาย
โกโกวาโกซีซีโนสึมิดา
คนที่สามารถจะได้ไปรอบต่อไปคือคนที่นั่งฝั่งคนขับและฝั่งข้างคนขับเท่านั้นข้างหลังไม่นับนะลูก ด้านหลังไม่นับนะและใครที่ทำผิดกติกาเรามีนั่นแหละลูกมีอมองอัดคอยยิงอยู่
อมองอัด
โอเคหนูจะสามารถวิ่งได้ก็ตอบร้องเพลงนะลูก
ยายคะเอา
ยายกำลังจะเริ่มร้องเพลงแล้ว
ค่ะ
วิ่งได้ตอนหยุดร้องเพลง
ไปยายกำลังจะเริ่มร้องแล้วนะ
ใช่ใช่
คนวิ่งกัน
อย่าเพิ่งวิ่งนะ
Happy birthday
ไป
โอ้เพลงใหม่มาก
Happy birthday to you
เอาขึ้นมายิงละจ๊ะไอ้
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ยังนะยังนะ
เฮ้ยใครมันวิ่งไปวะ
Happy birthday to you
ดีนะเธอยังไม่ได้ก้าวขา
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you
ยายเกิดบ่อยจังค่ะ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you
ล้อหลอกเลยว่ะ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to
กูต้องไป กูต้องถึง เหี้ย
คันนั้นขึ้นได้เปล่าขึ้นทันเปล่าเดี๋ยวเร็วข้างข้างว่า
เกลมึงขึ้นทันปะ
คันไหนวะ ไม่ทันด้วยพี่
ขอโทษด้วยนะครับ
กูกับพี่โรบินขึ้นทัน
ขอขึ้นด้วย
ทำเล็กกันสาว
เฮียเดี๋ยวกูโดนยิงแน่เลยว่ะกูขึ้นก่อน กูมอบ
เขาไม่นับเกล
คันนั้นก็เต็มเหมือนว่าคันข้างเรา
เต็มหมด
พี่หนูตายแน่เลยว่ะพี่ หนูไม่อยากตาย กูแอบก่อน
ก็ว่าเขาซื้อพี่น้ำซึมมีตา
ไม่เห็นเขาไม่เห็น
ไอคนนั้นมันที่โคงอ่ะมันออกมาแล้ว แล้วมันก็ไปก่อนน่ะ
เกล
กูต้องไม่ตาย
เกลพี่ขอโทษนะ
หนูไม่อยากตายพี่
เรามาด้วยกันได้แค่นี้
พี่เอาดูไปด้วย
จือพี่นกสุมีตา เกลเรามาไก่ด้วยกัน
เขาไม่เห็นหนู กิจกรรมตรงไหนเหรอเพื่อน แล้วไปเชียร์
ไปทหาร
ไม่น่าไอ้นี่ได้ปะเป็นแอบขับรถมาได้ปะวะ
ผู้ชนะรวมตรงกลางเขาไม่รู้หรอกว่ากูไม่ตาย
เนียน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  ไปลงเนียนเนียนเลย
ไอ้เหี้ยจริง
ไป
เนียนมา
เรียกหมอแล้วนะ ไม่ต้องกดเรียกหมอนะลูกเดี๋ยวยายไล่ปอดถอยผายปอดทีละคนนะใจเย็น
ใช่ไหมใช่ไหมยาย
ๆเดี๋ยวยายค่อยๆไล่ผายปอดนะลูก
ต้องอย่างนี้กูเหลี่ยมทุกอันนะ
เก็บก่อน
เมื่อกี้ฟรีจัดเลยพี่ชาย ฝั่งซ้ายสายฟรี
จริงจริง
เขาไปมุ่งฝั่งคนขับกันหมดเลยอะ
มีรอดด้วยพี่
อ๋อเขาจะไล่แบบให้เหลือ4 คนสุดท้ายมั้ง แล้วก็รถก็จะลดไปเรื่อยๆจนเหลือ2 คัน อันนี้สังหารหมู่ปะเนี่ยยาย
โอ้ยชีวิตน่าสงสาร
สังหาร
ชีวิตเราต้องเหลี่ยม
ไอ้หนูคนชนะไปยืนรวมกลุ่มแยกไกลๆให้ยายนิดนึงลูกเดี๋ยวยายจะชุบคนตายก่อนนะไปคนชนะไปยืนรวม
ไปด้วยกันพี่ชายงูเหลือง
โอ้โห
พวกเราแม่งเจ๋งว่ะ
คือถ้าเราตี
เนาะเจ๋งเนาะ
มันไม่มีที่นั่งหรือว่าต้องตีกันเองนั่นเนี่ย
ไปโดน
พี่ชายไม่ต้องห่วงส่วนมากเขาจะเล็งฝั่งขวากันเยอะไอ้ฝั่งซ้ายกันเยอะเพราะเขาจะขึ้น
เมื่อกี้ว่าจะเล็งซ้ายนะ
ไม่ใช่ผมวิ่งมาผมเล็งเลยโอ้โหซ้ายคนโล่งเมื่อกี้
มาเลยเหรอวะ
เออทำไมใส่ชุดดำน้ำอ่ะ
เอาเรียกอยู่แล้ว
ผมใช่ไหมผมหรือหัวเหลือง เมื่อกี้ก็ถามพี่ชาย
ไม่เขาน่าจะเป็นกิจกรรมใหม่เปล่าไม่น่าเป็นกิจกรรมนี้แล้วนะ
คนอื่นพูดเหรอ อ๋อผมลืมไปผมเปิดไมค์กว้างนี่หว่า
เล็งเป้าหมายใหม่
เอารองเท้าหน่อยได้ไหมครับ
เอาไปหนูขึ้นรถลูก
ไป
ไปขึ้นรถก่อนลูก ไปขึ้นรถนะ ไปลูกไป ว่าไงนะลูก หวัดดีลูกเจมส์ลูก
โอ้เช่นกิจกรรมก่อนเดี๋ยวโทรไป
ยายเข็มใหญ่นะ
มาขนาดนี้แล้วกูโกงตั้งแต่อันแรกแล้วไปให้สุด
ตอนไม่เล่นไม่รู้จักโทรกันพอเล่นกิจกรรมขยันโทร
ถ้าเขาจับได้ปรับหนึ่งกลัวอะไร กิจกรรมไม่คิดอะไรมากเนี่ย
เมื่อกี้เนี่ยโอ้โหเล็งเลยเอารถคันหน้าไว้ก่อนแล้วอะ
ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องคิดอะไรมากขนาดนั้น
เมื่อกี้ผมเกือบโดนช็อตมีคนวิ่งสวนวิ่งวกกลับมาคน
นี่ไปเอามาจากไหนปั๊ม1M เนี่ย
ของรางวัลเหรอ
ใช่แซกกดตัว F
กิจกรรมบ้าบอนะ
ขึ้นเลยลูกขึ้น
ไม่เอาไปจากไหนก่อน ใครบอก ใครบอกคะ
ใช่
ไหนพูดดิ
ถ้าไม่โดนต่อยนะถ้าไม่โดนต่อยตัด
ที่บอกเขาปรับอ่ะ
ใครเขาเรียกหมอนะ
เขาบอกไงเขาไหน เขาบอกแล้วเขาเห็นไหม เขาก็ไม่รู้เขาไม่รู้ด้วยซ้ำอ่ะอะถ้าไม่มีใครบอกเขาจะรู้ไหมก็ไม่รู้ เออ
สี่คนเรา
หนูไม่เข้าใจ
ได้สักคน
เนี่ยในกลุ่มเนี้ยต้องมีคน1 ใน 4อ่ะเข้าไปชิงอ่ะ
ไม่งั้นเขาก็คงจะไม่ให้หนูเข้าไปตั้งแต่แรกแล้ว ถ้าเขารู้
30ถึงปะนี่ปกติพี่ชายฟาร์มอะไรกันครับ
ไม่รู้จะซีเรียสไปทำไม ก็แค่กิจกรรมอะงงเหมือนกัน
อยู่ไหนวะ
หนูก็แค่เล่นสนุกสนุก
ผมก็ชนะ
โอ้ยคนชนะมาลูกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะยายหาจุดศูนย์กลางก่อนสักครู่ตรงนี้ลูกมา มารวมกลุ่มกันก่อนนะลูกเดี๋ยวยายไปขยับรถก่อน
ให้ช่วยไหมยาย
เนี่ยเวลาเดียวทำอะไรก็ชอบมีคนมาว่าเดียวตลอดเลยทั้งที่คนอื่น
เหลือใคร ไอ้มินยังอยู่
คนอื่นเขายังไม่อะไรเลยอ่ะ
ให้ช่วยไหมยาย
คิดว่าหนูไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
เดียวแบบว่าเล่นสนุกสนุกอ่ะ
ยายว่างๆก็ยายก็
ไม่ใช่เนี่ยอันนี้ไม่ใช่ไอ้มินนี่อันนี้น้องลูกจันเนี่ย
ใช่ไหมยาย
ไม่รู้
น้องลูกจัน
ใช่ไหมครับ
ผมน้องลูกกอกเองเอ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวนะรอเขาเคลียร์รถแป๊บ
อันนี้ไปดำน้ำที่ไหนมาเหรอครับเนี่ย
ฮะ
ไปดำน้ำที่ไหนมาเหรอครับเนี่ย
หนูเหรอ
ใช่
หนูคือหนูไปทำงานดำปลาฉลามมาพี่หนูก็เลยรีบมาเลย
อันนี้ก็เพิ่งเข้ามาก็เลยมาสักหน่อยไม่รู้ตอนแรกไม่รู้ว่ามันเล่นยังไง
ไม่รู้
ใช่ไหมพี่
คือเขาแบบ
อะไรนะ
นี่เลยคือดำน้ำได้
ยอมสละการทำงานเพื่อมาเล่นอันนี้พี่คิดดู
ดำเมื่อไหร่ก็ได้โธ่ตังค์มัน
ไม่เดี๋ยวก็ได้กลับไปดำต่อแล้ว
ใช่ก็ไปได้ไปดำต่อแล้ว
หนูต้องชนะก่อนพี่ถึงหนูจะกลับไปดำอ่ะ
ไม่อ่านแชทดีที่สุดจะได้ไม่ต้องโอ้มันเห็นนะไม่ให้ค่ะฉันให้ค่ะเป็นสตรีมเมอร์
เหมือนเดิมนะกติกาก็คือยายจะ sing a song พอยาย sing a song
มีอีกเหรอวะ
ค่อยวิ่งนะลูกใครวิ่งไปก่อนโดน Among Us ยิงนะ
Among Us
นั่นแหละ Among Us นะลูก
อามาอุส
มีอีกแล้วเหรอ
ยายผมหันหลังไม่ได้
ต้องทำอะไรนะ
หันเถอะยายไม่อยากมองหน้าหันหลังซะยายไม่อยากมองหน้า
พี่ดูเขาไม่อยากเห็นหน้าพี่อ่ะ
หันหลังไปตาจะบอดนะดิยาย
โอ้ยไปหันไปแหมมันมีแต่ขาวๆนะลูก
มันมีแก้มด้วยดิยายมันมีแก้มอ่ะ
มันมีแต่ขาวๆนะ
ใช่
จะดูของยายล่ะเหี่ยวๆดูไหม
โอ้ยไม่ติดนะยาย
กูติด
ดูพี่ดูหมดเลยเหรอ
เออจริงไอ้ไม่เลือกเลยนะตาน่ะ
ก็ผมเรียกคนเดียว
ยายต้องวอร์มคอก่อนเมื่อกี้ใช้เสียงเยอะไปหน่อย
ต้องเปลี่ยนจุดที่ยืนเว้ยจริงๆแล้วอะ
และเพลงต่อไปที่จะร้องยังคงเป็นเพลงฝรั่งนะลูกยายชอบนะเพลงฝรั่งยายชอบเป็นการส่วนตัวนะ
เพลงละมุดไหมยาย
เออ
คนละสอง
เอาผมอยากฟังเพลงลองกองอะยาย
ลองกอง
คันเนี้ยหนูไป
เออเดี๋ยวไอมินไปกับ
แป๊บนึงนะลูก
ได้เนี่ยคัน
เกลไปกับกูเนี่ยคันตรงหน้ากูตามหน้าเราเลยเกล
โอ้ผู้คุมเขาแจ้งกติไก่มานะลูก
ยังไม่หยับครับพี่ยังไม่หยับ
ใครหยับโดนนะ
เขาแจ้งกติไก่ไปเลยว่า
ยิงมันเลยอ่ะยิงมัน
ถ้าสมมุติว่าเพลงยังไม่จบแล้ว
เขาเรียกว่าหันมุม
วิ่งออกไปเลยเนี่ยไม่ว่าจะวิ่งนิดเดียวหรือวิ่งเยอะอะไรอย่างนี้นะลูกเขายิงเลยนะ
ยาย อย่าขยับดิเดี๋ยวโดนยิง
เออยายขยับได้ยายไม่เกี่ยว เอาเป็นว่าใช่ยายพูดตรงๆก็คือเอานิ้วออกไปเลยลูกเอานิ้วออกไปไกล
ๆเอานิ้วออกไปไกล
ๆก็เอานิ้วออกไปไกลๆนะลูก ถ้าใครขยับ นุ่งงิ้งงุ้งงิ้ง
เออคนอื่นเขายังเหลี่ยมดุ้งนิ้งดุ้งนิ้งออกไปเลย
ยิงเลยโดนยิง เพลงยังไม่จบห้าม พร้อมหรือยังจะลูก
พร้อมเสมอครับยาย
แต่เพลงต่อไปที่ยายจะร้องนะลูก
ยายอย่าหยุดนะคะ
จ้ายายร้องเรื่อยๆเลย แม่นี้มีบุญคุณอัน
ไหนบอกเพลง
เพลงฝรั่ง
แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อ อย่างนอนเป
โอ้ยทรงนี้น่าจะตกปีแล้วด้วย
แม่ เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปมีนะ ไปจนไกล
ไม่เสียงหายเสียงหาย
เสียงยายหาย
ยายหลบลูกยายหลบแต่เล็กจนโตโอแม่
พี่มินเหลือเราสองคน
ถนอม แม่พายผมต้องเกิดจาก หากดวงใจ
ก็ที่ยายหายอะไปจม
เติบโต เล็ก จนใหญ่
จบเพลงเลยก็ได้ครับยาย
นี่แหละนะ อะไร
เออผมเขียวก็ออกมาผมเขียวไม่โดน ใช่ไหม
น้ำนม ควร คิด
เอายังมีอีก
ให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไร เหมาะสม โอ้ว่าแม่จ๋า
ฮัลโหลมาพวกเราขึ้นรถ
โอ้ยังร้องไม่จบเลยนะผู้ใหญ่บ้าน
อ้าวถ้ายายเราไม่จบก็แปลว่าเขาวิ่งไปแล้วอ่ะ
ยายหยุดหายใจ
เอาใหม่
เมื่อกี้ยายเปิดอีกซิงเกิล
ยายหยุดหายใจทำไม
เมื่อกี้เสียงมัน
ยายหยุดหายใจ ยายไม่จมอ่ะ
จมยายใส่โค้ดแล้วลูกไม่จม เมื่อกี้ยายมีหลบเสียงนิดนึงนะพอดีแบบว่ายายเป็นนักร้องนะลูกต้องมีหลบเสียงนิดหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ไปรอบหน้าโกโกวานะไม้ทันนะ
ไป
เดี๋ยวหนูขอกลับไปยังค่ะ
โอ้ย มีคนอื่นทำอีกไหมนอกจาก